สวัสดีครับ พบกับ Hidden Ayutthaya นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดขุนพรหมนะครับ วัดขุนพรหมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับ ในเขตพื้นที่ของตำบลสำเภาล่มนะครับ ตำบลสำเภาล่มนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านทิศใต้ของพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่นอกเกาะเมืองนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะเมืองนะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้ ความสำคัญของที่นี่นะครับ ที่ผมสนใจมาเล่าเรื่องในวันนี้นะครับ ก็คือว่าวัดขุนพรหมเนี่ยปรากฏชื่อในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ซึ่งเป็นคำให้การที่เล่าถึงภูมิสถานของกรุงศรีของกรุงศรีอยุธยานะครับ วัดขุนพรหมเนี่ยนะครับ เอกสารคำให้การเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ว่าที่เนี่ยเป็นท่าเรือจ้างข้ามฝั่งไปมาระหว่างข้างในกรุงกับนอกกรุงนะครับ แล้วการเวลาผ่านมาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความเป็นท่าเรือจ้างข้ามฝั่งไปมาของวัดขุนพรหมก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับ เป็นท่าเรือจ้างนะครับ เป็นท่าเรือจ้างข้ามฝั่งไปมา ซึ่งชาวตำบลสำเภาล่มเนี่ยเขาก็จะมาใช้บริการนะครับ เวลาที่เขามีธุระปะปังอะไรในตัวเมืองนะครับ เขาก็จะขับรถมามาจอดที่วัดขุนพรหมแล้วก็ข้ามฝั่งไปที่เกาะเมืองได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเรือจ้างเนี่ยเขาสามารถที่จะบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าที่เนี่ยนะครับเป็น เป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญนะครับ เป็นเส้นทางคมนาคมทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ของชาวตำบลสำเภาล่มทีนี้นะครับเราก็จะมาเล่าเรื่องราวของวัดขุนพรหมกันนะครับ ว่าวัดนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้านในวัดนะครับ ก่อนที่ผมจะพานั่งเรือข้ามฟากไปใช้บริการกันดูนะครับ ว่าถ้าเราขึ้นฝั่งไปตรงนี้นะครับ เราจะไปยังจุดใดของในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ
เมื่อพูดถึงศิลปกรรมของวัดขุนพรหมนะครับ ก็จะเห็นว่าวัดนี้เป็นวัดที่บูรณะขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์นี่แหละครับ เพราะว่าไม่เหลืออาคารเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาให้เห็นเลยนอกจากกำแพงแก้วครับ กำแพงแก้วแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีสภาพยังเอ่อเป็นสภาพอิฐเก่านะครับ ล้อมรอบพระอุโบสถนี้ไว้นะครับ
ครับเมื่อเดินมาด้านหน้าวัดขุนพรหมนะครับ ก็จะเห็นพระพุทธรูปประทับนั่งนะครับ เป็นจุดเด่น อยู่ด้านหน้าของวัดเลยนะครับ พระพุทธรูปประทับนั่งนี้นะครับ ก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับ
เมื่อราวปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ ก็ได้มีการขุดพบพระพุทธรูปศิลาขาวทรงประทับนั่งที่วัดพญากงนะครับ ซึ่งเป็นวัดร้างที่อยู่กลางทุ่งในตำบลสำเภาล่ม วัดร้างนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านโปรตุเกสครับ นะครับ แล้วก็ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มาเก็บรักษาไว้ที่วัดขุนพรหม นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยกรมศิลปากรนะครับ ก็ได้ไปพบเศียรของพระพุทธรูปที่ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งที่กรุงเทพนะครับ เขาว่าว่าที่กรุงเทพเลย สอบถามไปมานะครับ ก็ทราบมาว่าเศียรพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ไปนำมาจากวัดพญากง นะครับ ก็เลยทางกรมศิลปากรนะครับ ก็เลยนำเศียรพระพุทธรูปนี้กลับคืนมา และเมื่อนำมาประกอบเข้ากับ ตัวองค์พระพุทธรูปประทับนั่งที่เก็บไว้ที่วัดขุนพรหมนะครับ ก็ได้ทราบว่าโอ้เป็นพระองค์เดียวกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กรมศิลปากรก็ได้นำพระพุทธรูปประทับนั่งพระองค์นี้นะครับ ไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้มีความเก่าแก่ยาวนานนับย้อนไปถึงสมัยทวารวดีเลยทีเดียวครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางวัดขุนพรหมก็เลยได้สร้างพระพุทธรูปประทับนั่งสององค์นี้นะครับ เอาไว้ด้านหน้าของวัดนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธรูปพระองค์นี้นะครับ ที่เคยมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับ
แต่ทว่านะครับถ้าย้อนกลับไปในราวๆ ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนเนี่ยนะครับ ท่านอาจารย์นอนณปากน้ำได้เคยมาสำรวจที่วัดขุนพรหมนี้ครับ ท่านได้บันทึกเอาไว้ในหนังสือห้าเดือนกลางสร้างอิฐปูนว่า ด้านหลังพระอุโบสถของวัดเคยมีเจดีย์ทรงล้านนามาก่อนครับ ซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้สเก็ตภาพเจดีย์นั้นไว้ด้วย แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ ท่านอาจารย์ได้สำรวจแล้วนะครับ ผ่านไปหลายปีต่อมาเนี่ย เจดีย์องค์นี้ก็ได้พังทลายลงนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ไม่เหลือซากเจดีย์องค์นี้ให้เห็นอีกเลย ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจก็คือวัดขุนพรหมเนี่ยมีเจดีย์ทรงล้านนาผสมกับศิลปกรรมของอยุธยาดังที่ท่านอาจารย์นอนณปากน้ำได้อธิบายเอาไว้นะครับ เจดีย์ทรงล้านนาเนี่ยมันก็สอดคล้องกับวัดที่อยู่ใกล้ๆกันกับวัดขุนพรหมเนี่ยนะครับ ก็คือวัดที่ถัดไปก็เป็นวัดนางกุยนะครับ แล้วก็วัดใหม่บางกระจะนะครับ ทั้งสองวัดนี้นะครับก็มีเจดีย์ทรงล้านนาเหมือนกัน เป็นไปได้ไหมครับว่า ในบริเวณแถบนี้นะครับ ตั้งแต่วัดขุนพรหมไปถึงวัดนางกุย ไปถึงวัดใหม่บางกระจะเนี่ย จะเป็นชุมชนใหญ่ของชาวล้านนาในกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งชาวล้านนาเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาจากศึกสงครามนะครับ เพราะว่ามีปรากฏในพระราชพงศาวดารว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยทรงยกทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่ ได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้กวาดต้อนพลเมืองชาวล้านนาลงมาณกรุงศรีอยุธยามากมาย นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าพลเมืองชาวล้านนาที่ถูกกวาดต้อนลงมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมาตั้งถิ่นฐานบ้านช่องอยู่บริเวณด้านใต้ของกรุงศรีอยุธยานี้นะครับ แล้วก็ได้มีการ สร้างวัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้นำเอาศิลปกรรมล้านนาเนี่ย มาสร้างเป็นเจดีย์ปรากฏไว้ที่วัดทั้งสามวัดนี้ครับ
แต่ถ้าย้อนไปในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับ ท่าเรือที่อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดขุนพรหมนี่จะไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ในเอกสารคำให้การเนี่ยเขาระบุว่าเป็นท่าเรือที่ชื่อ ท่าเจ้าพระยาราชวังสรรค์ นะครับ ซึ่งเมื่อได้ พิจารณาดูจาก ดูภูมิสถานที่ ในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมระบุเอาไว้นะครับ ก็พอที่จะสันนิษฐานว่าท่าพญาราชวังสรรค์เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ถัดไป ทางด้านทิศตะวันออก นะครับ คือเมื่อดูตำแหน่งท่าเรือต่างๆเนี่ยนะครับ ในตลอดรอบกรุงเนี่ย ฝั่งท่าเรือ ฝั่งท่าเรือจ้างเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าอยู่ตรงข้ามกันซะทีเดียว มันจะอยู่เยื้องๆเฉียงๆกันตลอดทุกท่าเรือ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าเรือตรงฝั่งพระนครตรงนี้นะครับ เป็นท่าเรือที่สร้างขึ้นใหม่ นะครับ ไม่ใช่ท่าเรือดั้งเดิมที่ มีในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ คือภูมิสถานภูมิประเทศเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ที่ยัง มีเพียงที่ยังคงเดิมอยู่ก็คงจะเป็นท่าเรือที่อยู่ทางฝั่งวัดขุนพรหมนั่นเองนะครับ
ท่าเรือนี้เขาเปิดใช้มานานยังครับครับ
ต่อยี่สิบเจ็ด
ตั้งแต่ไหนนะครับ
ยี่สิบเจ็ด
พศ สองห้าสองเจ็ด อ๋อจากจากท่าเรือเออตรงฝั่งนู้นเป็นอะไรครับ
โรงเรียนเกียรติศาสตร์กับจวนผู้ว่า
โรงเรียนจิรศาสตร์กับโจรผู้ว่า
มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นจุดศูนย์กลางของกลางเมืองเลยเหมือนกันถ้าวิ่งเข้าไปอ่ะ
อ๋ออ๋อถ้าวิ่งเข้าไปนะครับ
ใช่
อ๋อก็คืออย่างที่บอกว่าถ้า
อยว
ครับ
เกียรติศาสตร์
ครับ
แล้วก็อะไรอ่ะ หลายที่อ่ะโรงพยาบาลซ้ายขวาเป็นป้อมเพชรใช่ปะ
เออฮะฮะ ครับผมครับ
ตอนนี้จากเรือนะครับ เราก็ ขึ้นมาที่ฝั่งเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้นะครับก็ <laughs> จะเป็น มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงริมถนนพอดี ครับ เนี่ย ตรงถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเส้นถนนอู่ทองนะครับ ที่เป็นถนนวนรอบเกาะเมืองอยุธยานะครับ อ่านะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนกีฬาศาสตร์นะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยมาใช้บริการ นี้นะครับ เพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพตอนเด็กๆผมอยู่กับปู่ ปู่ผมเนี่ยบ้านเดิมอยู่ที่หมู่บ้านโปรตุเกส เวลาที่แกจะมาเยี่ยมบ้านที่บ้านโปรตุเกสทีไรนะครับ แกก็จะพาผมมานะครับ นั่งรถทัวร์ มาลงที่ตลาดเจ้าพรหม และจากตลาดเจ้าพรหมเนี่ยก็ นั่งรถสองแถวมานะครับ มาลงที่ ท่าเรือวัดขุนพรหมแห่งนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็ข้ามเรือไปนะครับ ข้ามเรือไปปุ๊บก็ไปต่อรถสองแถวอีกต่อหนึ่ง เป็นรถสองแถวที่ไปถึงวัดไก่เตี้ยนะครับ แล้วเราก็จะไปลงกันที่บ้านที่บ้านโปรตุเกสกัน นะครับ ก็มาที่นี่แล้วก็ นึกถึงตอนสมัยยังเด็กๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือป้ายท่าเรือวัดขุนพรหม นะครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าจากฝั่งเกาะเมืองนะครับ จะออกไปทางตำบลสำเภาล่มเนี่ยครับ จะไปไหว้พระ ไปเที่ยว วัดต่างๆที่อยู่ฝั่งสำเภาล่ม ก็มาใช้บริการ เรือข้ามฟากที่นี่ได้นะครับ
ให้ครับเพราะหนึ่งชีวิตกำลังรอความ
อ๋อ ก็ ก็อย่างที่บอกว่าพอมีงานมรดกโลกประจำปี อย่างเงี้ยนะครับ คนก็มาจอดรถกันที่นี่เยอะเหมือนกัน
ก็ช่วงหลังเนี่ยเริ่มเริ่มมีมาจอดเพราะเขารู้ไงว่า
อ๋อ ครับ
เหมือนคน คนละแวกนี้รู้จักกันมั่งอะไรเงี้ยเขามาจอดเด็กวัยรุ่นก็บอกต่อบอกต่ออะไรเงี้ย
อืมครับผม
ก็มีปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมีคนมาจอดเยอะอยู่
ครับ
เขาเด็กวัยรุ่นมาจากนครหลวงมาจอดนี่เลย
อ๋อ มาจอดที่นี่
เป็นมอไซค์นะแล้วก็เดินข้ามไป
ครับผมครับแล้วก็ข้ามฝั่งไป แล้วก็ไปเที่ยวงานอะไรกัน
ใช่
อย่างงี้นะครับ
อืมแล้วหนึ่งเรือเราใหญ่เราปลอดภัยใช่ป่ะ
ปลอดภัยด้วย อ๋อ ครับผม ครับ
ถูกด้วยประหยัดเวลาทุกอย่างอะ
ครับ ครับ
ไปคนเจ้าของอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ อ๋อ นี่คนก็ขึ้นฝั่ง
อันเนี้ยสิบเอ็ดบาทถ้าคันใหญ่
ครับ
ถ้าเป็น บี ที เอ็กซ์ ก็สิบเอ็ดบาท
อ๋อ ครับ
ห้าบาทคือเรือ
เนี่ยครับ อ๋อ ราคาปกติก็ สามบาท นะครับ จักรยาน ห้าบาท
กลางวันห้ากลางวันสามบาทคืนหก
มอเตอร์ไซค์ เจ็ด บาท
อ่า
นะครับ บิ๊กไบค์ สิบ บาทนะครับ อ๋อ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ
ใช่ที่เขาโพสต์มีคนเขาเก็บเก็บทั้งคืนน่ะได้สี่ได้ร้อยกว่าบาทอ่ะ
อ๋อครับๆอ๋อครับผมครับ
ป้าดีใจมากเลยอุ้ยวันนี้ได้ร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ แล้วเทียบกับเดี๋ยวนี้ได้ไหมครับ?
<laughs> คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยใช่ไหม อ๋อ ครับผมครับ แต่ แต่ถึง
แต่กว่าจะดีอ่ะสิบกว่าปี
อ๋อ ครับ ๆๆ
สิบกว่าปีจริงๆเพราะเพราะป้านับเวลาและอะไรเงี้ยว่ะกว่าจะดีขึ้นมันก็ค่อยๆขยับขยับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับ แต่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามที่นี่ก็แบบว่า ยังไงครับ ก็มีคนสัญจรไปมาตลอดเวลา
ตอนนี้ลูกค้าเรียกร้องว่าให้เปิดให้เปิดทั้งคืนเลย
เปิดทั้งคืน ด้วย <laughs> อ๋อ
ใช่เมื่อก่อนนี้เปิดทั้งคืน
อย่าง อย่างตอนนี้ก็ที่บอกว่าปิด ห้าทุ่ม เปิดตีสี่
โควิด โควิดไง
อ๋อ โควิด อ๋อ ช่วงโควิด แต่ว่าตามปกตินี่คือทั้งคืน
เมื่อก่อนเปิดทั้งคืนแล้วตอนหลังก็โควิดก็หยุด
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอนเนี้ยคนเจ็บแก่
อ๋อ ครับผม ครับ
<laughs> คนขับก็แก่คนเก็บก็แก่ก็เลยเอาแค่ที่ได้เอาแค่ไหว
อ๋อครับๆ ๆอ๋อครับ
เอาแค่พอได้กินข้าวไป
ๆ ได้ครับ อืม ครับผม ครับ โอเค นี่ก็เป็นท่าเรือ ท่าเรือวัดขุนพรหมนะครับ ก็ถือว่าเป็น
มรดกโลกมรดกโลก
ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่เกาะเมืองนะครับ บางที บางทีเวลามีงานใหญ่ ๆ เนี่ยในเมือง อย่างพวกงานมรดกโลกอะไร งานมรดกโลกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ การจราจร ในเมืองอาจจะติดขัด
ไม่มีที่จอดรถ
ที่จอดรถอาจจะหายากมาก นะครับ วัดขุนพรหมก็เป็นทางเลือกนะครับ ออกมานอกเมืองนะครับ มาเส้น มาเส้น เอ่อ ตำบลสำเภาล่ม
โลตัสก็ได้
นะครับผ่านวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ ตรงมานะครับ เดี๋ยวจะเห็นป้ายวัดขุนพรหมนะครับ ก็ เลี้ยวเข้ามาที่วัดนี้ก็มาจอดได้ แล้วก็สามารถที่จะโดยสารเรือข้ามฟากไปได้ นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับ ก็อยากให้ลองมาใช้บริการกันดูครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวัดขุนพรหมที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ทั้งเรื่องของเกร็ดประวัติศาสตร์ และก็เรื่องราวของท่าเรือจ้าง ที่ยังเปิดใช้บริการอยู่ในปัจจุบัน นะครับ ก็ติดตาม Hidden Ayutthaya ได้นะครับ ในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็จะสรรหาเรื่องราวดีๆ ทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์ เรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆในพระนครศรีอยุธยามา มาให้เอ่อมาให้ผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับ ก็ ช่วยกัน Subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เมื่อมีเรื่องใหม่ๆมา คุณก็จะได้ติดตาม ชมรายการของเราได้เสมอนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พบกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ